มาพี่น้องมาซอยจุซอยจุแสบตาสวดอุ้ยเบิ่ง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 นี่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 ดีของแท้จุ่มนี่ก่อนจุ่มเจียวบัดนี้จุ่มเจียวขึ้นอื้อหืออื้อครับร้อนหลัง
ไม่ขมอร่อยไม่ขม
อืมเสือ
เนี่ยที่น้อยอ่อน
จับบกเสือ
ไว้ต่างหาก
จุอืมจุดีแท้อื้อหืออืมท่านจับ ขึ้นดีอื้อหือว่าว่าเลยครับ อื้อหือ